โป่งผีดุ เป็นประสบการณ์ของนายพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทั้งๆที่มีอาชีพเป็นนายพรานมาหลายสิบปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังโป่งผีดุกันได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiger Eye ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ในป่าแห่งนี้ มีนายพรานที่เข้ามาหาของป่าและล่าสัตว์ เพื่อเอาไปขายในเมืองเป็นจำนวนมาก ซึ่งพรานลุมเป็นนายพรานที่มีอายุมากแล้ว แต่แกก็ยังเป็นผู้ชำนาญเส้นทางในป่าแห่งนี้ บางครั้งพรานลุมยังนำทางให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในป่าอีกด้วย แกไม่ได้ชำนาญเรื่องการเดินป่าเพียงอย่างเดียว แกยังมีวิชาอาคมแก่งกล้า เพราะเมื่อเข้าไปในป่าลึกแล้ว ไม่รู้เลยว่าจะต้องเจออะไรบ้าง ถ้ามีวิชาป้องกันภูตผีปีศาจติดตัวแล้ว ก็จะสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ ในบางครั้ง พรานลุมก็แบกปืนหายเข้าไปในป่าทีละหลายๆวัน แต่ครั้งนี้พรานลุมออกไปล่าสัตว์ในป่า2 วันแล้ว ยังไม่ได้สัตว์เลยสักตัว ทำให้พรานลุมตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าลึกที่เรียกกันว่า โป่งโพง ป่าแห่งนี้เป็นที่ล่ำลือของคนในหมู่บ้านกันว่า ที่นั่นผีดุ เพราะถ้าพรานคนไหนเข้าไป ได้มีจับไข้หัวโกนกันแทบทุกคน โป่งโพงอยู่ในป่าลึก มีสัตว์อาศัยอยู่มาก เพราะไม่มีนายพรานคนไหนกล้าเข้าไปล่าสัตว์เลย พรานลุมรีบเดินเข้าไปในโป่งโพง แต่กว่าจะเดินถึงก็ดึกสงัดมากแล้ว พรานลุมมองหาต้นไม้ที่สูงใหญ่ และรีบปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนต้นไม้ต้นนั้น เพื่อจะได้ปลอดภัยจากพวกสัตว์ร้าย และการล่าสัตว์นั้น ถ้ามองจากบนต้นไม้สามารถมองได้ในระยะไกล บรรยากาศตอนนั้นเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงร้องของสัตว์ หรือว่าเสียงลมเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เป็นที่น่าแปลกใจของพรานลุมมาก เพราะเราเข้ามาในป่าลึกขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่เจอสัตว์เลยสักตัว เขาจึงพูดขึ้นมาว่า สัตว์พวกนี้มันหายไปไหนหมดวะ หรือว่าผีป่าจะเอามันไปกินหมดแล้ว ไม่เหลือไว้ให้กูมั่งเลยเว้ย หลังจากที่เขาตะโกนออกไปด้วยความโมโห ทันใดนั้น พรานลุมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ที่พื้นป่าด้านล่าง พรานลุมเงียบหูฟัง ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของสัตว์อะไร แต่พรานลุมพอจะเห็นเป็นเงาลางๆ สิ่งที่ปรากฏนั้นเป็นสมเสร็จ นายพรานหลายคนมีความเชื่อกันว่า สมเสร็จเป็นสัตว์อัปมงคล เพราะในตัวของมันจะรวมลักษณะต่างๆของสัตว์หลายชนิดไว้ ไม่มีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเอง ตามที่นายพรานรุ่นเก่าๆเล่าให้ฟังว่า ถ้ายิงไปโดนส่วนไหนของตัวสมเสร็จ มันจะร้องเป็นเสียงของสัตว์ชนิดนั้น ยิ่งทำให้พรานลุมโมโหเข้าไปใหญ่ ยิ่งหาสัตว์ไม่ได้อยู่ ยิ่งมีตัวอัปมงคลโผล่ออกมาอีก ด้วยความโมโหของพรานลุม จึงยิงเข้าไปที่ตัวของสมเสร็จ กระสุนโดนเข้าที่ตัวมันอย่างจัง เสียงที่ปรากฏขึ้นนั้น เป็นเสียงร้องของหมูดังขึ้นมา พรานลุมถึงกับหยุดชะงัก เพราะไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย พรานลุมมีประสบการณ์ล่าสัตว์มาเป็นเวลาหลายสิบปี ตั้งแต่ยังหนุ่ม จนถึงวันนี้ก็อายุมากแล้ว เคยได้ยินแค่คนอื่นเล่าให้ฟังเท่านั้น เพิ่งเจอกับตัวเองก็วันนี้แหละ เมื่อเขายิงกระสุนนัดแรกไปที่สมเสร็จตัวนั้น มันยังไม่ตาย มันพยายามเดินหนีเข้าไปในป่า พรานลุมจึงพูดขึ้นมาว่า ไอ้นี่มันหนังเหนียวแฮะ เอาไปอีกนัดละกัน แล้วเขาก็ยิงซ้ำไปอีกนัด คราวนี้เป็นเสียงร้องของช้าง ดังลั่นป่า และกระสุนถูกสมเสร็จเข้าไป2 นัดแล้ว แต่มันก็ยังไม่ตาย มันพยายามเดินเข้าป่าลึกไปอีก แต่พรานลุมตั้งใจจะจับสมเสร็จตัวนี้ให้ได้ เลยยิงซ้ำเป็นนัดที่3คราวนี้เสียงที่พรานลุมได้ยินนั้นทำให้พรานลุมถึงกับช็อก แกได้ยินเสียงของคนร้องด้วยความเจ็บปวด มึงยิงกูทำไม เป็นเสียงร้องของคนที่โกรธ และเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน และสมเสร็จตัวนั้นก็หนีหายเข้าป่าไป ขณะนั้นเป็นเวลาดึกสงัด ความเงียบเข้าครอบงำ ไม่มีแม้แต่เสียงลม ได้ยินแต่เสียงลมหายใจของพรานลุมเท่านั้น แต่ทันใดนั้น ต้นไม้ที่พรานลุมนั่งอยู่กลับโยกเยกไปมาอย่างแรง เหมือนมีคนสัก10 คนมาเขย่า ทั้งๆที่ไม่มีลมเลยแม้แต่นิดเดียว ต้นไม้ต้นอื่นๆไม่ไหวติง พรานลุมซึ่งมีวิชาติดตัว ท่องคาถาอาคม แต่ยิ่งท่องเท่าไหร่ ต้นไม้ก็ยิ่งไหวแรงขึ้นเท่านั้น ในครั้งนี้ คาถาอาคมของแกใช้ไม่ได้ผล พรานลุมจึงใช้วิธีสุดท้าย คือการขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา ณ ที่แห่งนั้น ต้นไม้ต้นนั้นจึงได้สงบลง เหตุการณ์นี้ทำให้พรานลุมรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ขณะนั้นเป็นเวลาดึกมากแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม พรานลุมก็ยังไม่กล้าที่จะลงมาจากต้นไม้ แกนึกในใจว่า ถ้าข้าจะกลัวขนาดไหน ข้าก็ไม่ขาดสติ ข้าจะไม่ยอมหนีลงจากต้นไม้เด็ดขาด เพราะถ้าพรานลุมลงมาจากต้นไม้ตอนนั้น ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรที่อยู่ข้างล่างอีก ถ้าลงไปตอนนั้นข้าคงตายเป็นแน่ พรานลุมยอมนั่งทนรออยู่บนต้นไม้ต้นนั้นจนสว่าง เมื่อแสงพระอาทิตย์สาดส่อง พรานลุมลงจากต้นไม้ต้นนั้น และรีบเดินออกจากป่า มุ่งหน้ากลับบ้านทันที ครั้นเมื่อพรานลุมกลับถึงบ้านแล้ว แกได้จับไข้หัวโกน ผมหลุดร่วงเกือบหมดหัว นอนซมอยู่บ้านเป็นเวลาหลายอาทิตย์ และนับจากเหตุการณ์ในวันนั้น พรานลุมก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าโป่งผีนั่นอีกเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องโป่งผีดุ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tiger Eye ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ